มาครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ถังดับเพลิงนะครับ อันนี้ก็เป็นถังดับเพลิงขนาด 2.2 ปอนด์นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ต้องตรวจเช็คสภาพก่อนว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ดูที่เกจนะครับผมต้องอยู่ในบริเวณสีเขียวนะครับ คือพร้อมใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานถังดับเพลิงนะครับ ผมก็ตามที่อบรมมาเลยนะครับ ก็คือ ดึงปลดกดส่ายนะครับ ดึงก็คือดึงสลักออกมานะครับ ผมปลดก็คือปลดสาย แต่ว่าถังขนาดเล็กเนี่ยไม่มีสายนะครับ ผมก็สามารถกดได้เลยนะครับ ผมแล้วก็ส่ายก็คือส่ายไปทั่วบริเวณนะครับ ผมสาธิตให้ดูนะปึ๊บดึงปุ๊บเอากด เป็นไงฮะ แค่นี้เองนะครับผม ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะครับผมนะ ดึงปลดกดส่ายนะครับ นี้ปลดสลักเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะถ่ายคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับผมก็พ่นไปเลยที่ฐานเพลิงนะครับผมนะ3 2 1นะแรงดันมันเริ่มอ่อนแล้วเพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือเท่าไหร่จะหมดถังแล้ว <laughs> แรงดันไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าฉีดครั้งแรกเนี่ยปืดเลยแรงมากนะครับผมนะหมดแล้วแหละนะหมดแล้วเหลือแต่ผงแล้ว ถ้านอนได้อยู่ ฉีดทิ้งให้หมดซะเอ้า นี่ หมดเกลี้ยงแล้ว <laughs> หลังจากใช้งานนะครับผมมันก็จะเป็นผงขาวๆแบบนี้นะครับผมนี่คือผงเคมีแห้งนะครับ หลังจากใช้งานแล้วเนี่ยเราควรทำความสะอาดทันทีนะครับผมไม่งั้นมันจะเป็นคราบนะครับผมในบริเวณที่เปียกน้ำอะไรก็ตามแต่ นะครับผมหลังจากใช้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่สลักกลับคืนเข้าไปครับผมถ้าหากว่ามันหมดถังแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไปบรรจุได้นะครับผมตัวนี้นะมีมาตรฐานมอกนะครับผมถ้าใครสนใจก็จิ้มดูที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับผม